สวัสดีครับนี่เช้าวันเสาร์ที่ 13 นะครับ เราก็จะมาดูกันที่ว่าการเลี้ยงหอยในกล่องโฟมเนี่ยจะเป็นไงบ้างนะครับ นี่นะฮะ จากอาทิตย์ที่แล้วนี่ก็อยู่กันปกติดี นี่นะครับก็ยังอยู่ปกติดี ผ่านไป1อาทิตย์นะครับ โอ้มีแสงแดด อ่อนๆดีมากนี่ก็จะมาดูกันที่ กล่องโฟมนี้มันเป็นการเลี้ยง อยู่กันปกตินะครับ การเลี้ยงแบบไฮโดร ปลูกผักไฮโดรใส่ไว้ นี่นะครับ นี่จะเป็น วงบ่อ จับอยู่บนขอบนะครับ นี่ก็ผ่านไป1อาทิตย์ ดูซิจะมีตายไหม อาจจะมีนะครับนี่เรามาดูกัน นี่นะครับที่ผมเก็บออกมาจากวงบ่อ ก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ โอ้ฝามันก็จะเป็นแบบ สะอาดสะอาดหน่อยฝามันก็จะรีบอยู่ด้านในนะครับ ตัวนี้ ตายนะครับเนี่ย ถึงว่ามันจะนอนหงายหรือว่าคว่ำ สมมติว่าคว่ำอยู่ในวงบ่ออย่างนี้นะครับ ถ้าไม่มีการเคลื่อนไหว ส่วนมากจะเป็นตัวดำๆนะครับ ไม่มีการเคลื่อนไหวแล้วก็หงายขึ้นมาดู ฝามันก็จะรีบๆรีบๆเข้าไปแล้วก็เห็นไหมครับมันจะสะอาดสะอาดขาวๆสะอาดสะอาดอย่างเงี้ย ตายนะครับอีกสักพักก็จะเน่า นะ บางตัวอาจจะไม่ลอยนะครับ นี่นะฮะ ผมก็จะมาไว้อย่างเงี้ย คอยดู ว่ามันจะมีการเคลื่อนไหวถ้าไม่มีการเคลื่อนไหวก็ตายนะครับแต่ส่วนมากจะตาย อย่างนี้นะ เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยตาย ไป 95% ตายนะครับ นะ ถ้ามัน อยู่ในอ่างก็ เป็นตัวลักษณะนี้ก็แสดงว่าไม่เหลือนะครับเก็บทิ้งซะงั้นก็น้ำเน่านะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ ว่าในกล่องโฟมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผ่านไป1อาทิตย์แล้วก็ยังอยู่ปกติในกล่องโฟมนะครับ กล่องโฟมนี้มัน จะไม่เจอแบบนี้ฮะจะไม่เจอนะครับ ในกล่องโฟมเนี่ย ส่วนมากไอ้แบบเนี้ย จะเอามาจาก ในวงบ่อนะครับ นี่ ในกล่องโฟมยังไม่เจอตายเลยนะครับ ยังไม่เจอ ยังตายกันอยู่ปกติ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็สวัสดีครับ